ประการ
นี่นะครับ
ก็ เขาตัดหินด้วยน้ำหรือว่าแบบมันเป็นลวดลายทำเรื่อย ตัดผ่าน้ำนะ
ครับแม่
ครับมันน้ำมันคือให้มันระบายไงลูก
แล้วอันนี้ก็แบบทำให้มันเรียบอะ
ครับ
เอาเครื่องมือให้มันเรียบ
<laughs>
ชมพูเลย
ตอนนี้เราอยู่ที่ช่อง น้องติวเตอร์รีวิวไปเรื่อยนะครับ
ครับ
ครับ ก็ เมื่อสักครู่เราเดินมาทางโน้นกับพี่ตั้นอีกคนนึงเนาะพี่ตั้นก็เป็นคนช่วยรีวิว อยู่ที่
ใช่
ด้านหลังปราสาทหินวัดภูม่านฟ้านะครับ หลังหลวงปู่หิน
นั่งพัก
ตอนนี้เหนื่อยแล้วนั่งพักใช่ไหมเราคุยกันได้
ใช่ครับ
โอเคน้องเตี้ยว เราเดินทางมาไกลมาจากชลบุรีนะ
ไกลครับ
อ๋อ เรามาทำบุญกันเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็ ปีใหม่ อากาศดีเนี่ย ตอนนี้ยังไม่ร้อนมาก
อากาศดีมากครับ
ครับ นี่ เดี๋ยวเรามาดูงานแกะสลักนะครับ นี่เขาใช้ แกะสลัก ค่อยๆแกะนะครับ
เอาก่อน
เนี่ย เรา อย่าไปโดน
เอาก่อนครับ
ครับ
ปราสาทแต่ละแห่งใช้หลายล้านก้อนใช่ไหม ใช้เลย
น่าจะ
ประมาณหลายล้านก้อนนะ
หลายหลายหลายล้านก้อน
แล้วเขาคำนวณได้ไงขนาดอียิปต์ ไอ พีระมิดตั้งใหญ่อะพ่อเขาคำนวณได้ไง
คำนวณอะไรครับ
หรือว่าใช้ ไอการเอ็กซเรย์เอาหรือว่าเรดาร์
คำนวณอะไร
คำนวณนะว่าแบบมี วัสดุอะแค่ไหนอะ
เอ้าเขาก็ต้องคำนวณดิ
ใช้เรดาร์
<laughs> ใช้การคำนวณมือ
สมัยก่อนไม่มีเรดาร์
ปากกาหรือบ้าง
คำนวณ เรดาร์
ดินสอคิด
สมัยนี้เขาใช้เรดาร์กับสแกนนะ
อ๋อ
พวกใต้ดินนะขนาดหาน้ำมันยังง่ายๆอะ
เหรอ มีพี่ๆเขามาเที่ยวกันนะครับ เนี่ย เที่ยวดูปราสาทหิน ดูนะแสงตก
นะพ่อ
ฮะ ว่าไงครับ
เหมือนเขาทำหลายๆจุดพร้อมๆกันอะ แบบบางจุดก็ยังแบบไอ้นี้อยู่
ครับ
ยังไม่เสร็จอะ
นี่ตรงนี้ก็น่าจะเสร็จแล้วครับ ปิดประตู หลวงพ่อแดงกำลังเทศอยู่
ข้างในเห็นปางพระพุทธเจ้าเลย
เบอร์
เห็นเงาปางอะ แต่กระจกดำอะก็เลยแบบเห็นแค่เงาอะ
ครับกระจกดำมองไม่เห็นแล้วลูก
อ่ะ
เห็นแม่งานแกะสลักทับข้างบนน่ะ บนทับหลัง
กระจกเรากระจกดำอะมัน ลงแสงไง
เดี๋ยวมาดูตรงนี้ นี่อ่ะ ไฮไลท์เลยคือตรงนี้ก็คือ
คืออะไรฮะ
นาคราชนะพ่นน้ำเห็นไหมลูก
โอ้โหพ่อเนี่ย ระบบระบายน้ำแบบสมัยโบราณอะไรเนี่ย
เนี่ยดูแกะสลักเนี่ย
เอาฮะ
เอา
แล้วก่อน
เป็นหินก้อนเนี่ยแล้วก็เป็น
พ่อ แล้วก่อน
น้ำพ่นน้ำเห็นไหมลูกนะ
อ่ะน้ำมันมั้งเนี่ย
อืม
เดี๋ยวพ่อเลย
ครับ
ระบบระบายน้ำแบบไอ้โบราณเนี่ย เขาทำในสไตล์เนี่ย
<laughs> ครับ
ยังงงเลยว่าแต่ละปราสาทหรือว่าโบราณสถานต่างๆเขามีระบบระบายน้ำไหม
มีสิลูก
น่าจะมีอ่ะโดยการ
เหมือนกับซึม นั้นหมด
คล้ายๆแบบการขุดเนินดินนะแต่แค่ หรือไม่ก็แบบเอาหินมาต่อๆกันนะฮะ
ครับ
แล้วถ่ายไปทั้งหมดรวมๆกันก็4 คลิปแล้วมั้งเนี่ย
วันนั้นเราเจอน้องน้องจากโรงเรียนอะไรนะ
ฮะ
ที่จังหวัดสุรินทร์น่ะศรีขอรภูมิพิสัย
อ๋อ
เขาเดินผ่านตรงนี้ด้วย
ครับเขาจอดรถมาตรงนี้
ครับ
มาเที่ยวชมฟรีนะฮะ
มาเที่ยวชมวัดกันนะครับ
ชมได้ฟรี
มาทำบุญกันชมฟรีชมฟรี
ไม่มีค่าเข้าอ่ะ
ครับไม่มีค่าเข้า
อันนั้นก็ทำบันไดขึ้น ให้คุณ
เนี่ยมาดูการแกะสลักหลัง ปราสาทหินหลวงปู่หินนะครับ นี่ท่านได้เอาตังค์มาซื้อดอกไม้ไหมเดี๋ยวค่อยกลับมาเนาะ
ไม่ได้เอามา
เดี๋ยวค่อยกลับมาซื้อ เนี่ยเห็นไหม หลังปราสาทหินหลวงปู่หิน
ตรงนี้คือจุดเดียวที่แบบเสร็จแล้วนะ
ครับ ดู
ต่อมาก็จุดที่สองนะ
งานแกะสลักครับโอ้โห
ฮะ
เนี่ย
งานหัตถกรรมงานฝาผนังไง
สถาปัตยกรรม ปึ๊บ เนี่ย สุดยอดเลยคนไทยทำได้นะเนาะ
พ่อ
ครับ
หนูมองไม่ออกว่าคือรูปอะไร
<coughs> เป็นลายเหรอ
ลายน้ำเหรอ
นี่
อันนี้ก็มองแบบเป็นกำแพงคล้ายๆเสาอ่ะ
ตรงนี้คือด้านหลังหลวงปู่หินนะครับ
อันนี้น้ำไหมคล้ายๆคลื่นน้ำนะ
เป็นหยดน้ำเหรอ เขาเรียกลายอะไร
คลื่นน้ำพ่อ
เรียกลายอะไรไม่รู้
ไม่รู้อะไรนะถ้วยมีขาด้วย
อ๋อ ไหน
แล้วก็มีหาง ขาและหาง
อ๋อเราอย่าไปแตะโดนเป็นหินทราย
นะฮะ
ชี้เฉย
ครับผม
เนี่ยพี่นักท่องเที่ยวกันถ่ายรูปกันใหญ่เลย สวยสวยผ่านมาก็มีปราสาท สี่องค์เนาะ
นี่ครับพี่องค์
สี่หลังใช่ไหมน้องเตียว
ครับ
<laughs>
แล้วก็
คะ
ดูดิ เนี่ย
ครับ
หินเนี่ยนะ เขาแก่พญานาคที่จริงน่าจะ
เนี่ยเห็นไหมพญานาคพ่น
ใกล้สมบูรณ์แล้วล่ะ
น้ำ
ส่วนรายละเอียดดิ
มีช่องเห็นไหมน่ะมีพ่นน้ำมีช่อง
<laughs> มันก็ยากอยู่นะพ่อ ถ้าทำแบบรีบร้อนเกินก็แตก
แตกดิเสียอะไรก้อนใหญ่
ก้อนบักใหญ่แต่แค่
ต้องใช้เวลามั่งครับ
ๆอะไรนะ
ต้องใช้เวลาการ
ใช้เวลาในการแกะสลัก
ครับ
นี่ตรงนี้เขาก็ มีจุดบูชาดอกไม้นะครับ นี่เป็นพระนะฮะ
เอาละครับแม่ อยู่วัดบัวบานครับ
มีจุดบูชานะ พระพุทธรูปกับหลวงปู่หินนะฮะ
อยู่วัดบัวบานครับ กายอยู่ครับ
ติวเตอร์โทรคุยกับแม่นะ ช่องใครเนี่ย
<laughs> ช่องดิเตอร์ หรือเปล่า
ช่องติวเตอร์นะ อ่าฮะ ตัวนี้เขามีเหมือนคล้ายๆทางเข้าปแบบแรกอ่ะ เนี่ยคล้ายๆทางเข้า
มีช้างไงลูก
อยู่ที่วัดบัวบานครับ
นะ อ่ะ
อยู่ที่วัดบัวบานครับแม่
ไอ้ ตรงนี้นะ แล้วพอดิ
ใครโทรมาเตียว
แม่ครับ
นะทำ
พอดิ ก็ตัดหินด้วยน้ำเนี่ย
โทร
ประการ
นี่นะครับ
พ่อ เขาตัดหินด้วยน้ำหรือว่าแบบ มันเป็นลวดลายธรรมชาติ
ไม่ได้ไหนด้วยนะครับ
จะไปน้ำยังไงล่ะนิซ่านเขามีให้เรื่อย
อยู่แล้วอ่ะ เรื่อย ตัดผ่าน้ำอ่ะ
ครับแม่
ครับมันน้ำก็คือให้มันระบายไงลูก
ครับ
แล้วนี่ก็แบบทำให้มันเรียบอ่ะ
ครับ
เอาเครื่องมือทำให้มันเรียบ
<laughs>
ชมพูเลย ตอนกลางคืนตอนดึกดึกชมพูตอนเช้าทองอลาม
ใช่
ฮ่าฮ่า
ตรงนี้ก็เป็น
มีสองสีนะ
ไปดูที่ว่าเป็นหลวง
หน้าพ่อมีจุดใหม่ด้วยนะ
ฮะ
ที่เขาแกะสลักข้างบนอะรายละเอียดข้างบน
เป็นสีแดงเหรอ
ครับ
อ๋อ
ซูมไปดิ
ตัวนี้คือ นี่ก็เป็นหลวงปู่หินเหมือนกันไหม สาธุ
ครับ
โอเคดิวเตอร์มาปิดช่องตรงนี้หน่อย
อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยครับ แล้วก็ต้องตามนี้ด้วยครับ
โอเคครับ
กระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยครับ
โอเคครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
ครับ
มาโซมิโซ